นึงอะว่าเขาเป็นคนที่ปิดหน้าเป็นคนบอกให้คุณหมอ
ใช่ครับถ้าคนขายลอตเตอรี่นะครับ
เออไปดูได้ไหม
คนขายลอตเตอรี่เข้ามาก่อน
ดูรูปหน่อยได้ไหม คนไหนที่เห็นแล้วเองเห็นได้ป่ะ
ครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะนั่งรอข้างใน
นั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆ
ครับ
ข้างนอกอย่างเดียว
ออกสองคน
ดูให้ปลอดภัยเป็นนาทีอ่ะค่อยบอกให้ค่อยลงมา
ครับ
เขามีพูดอยู่ใช่ไหมว่าแต่ไหนเขาบอกหมอบลง
ใช่ใช่
อ๋อมันบังหน้า
ใช่เรา
ใช่
ดูฟังเสียง
มันบังหน้าถ่ายเลย
อยู่อ่ะ
ผวานี่ ตอนนี้ ที่ไปกันรถแต่ตอนนี้ระแวงหมดเลยใครเข้ามาใกล้ก็ต้องนั่นแหละ รู้สึกว่ามันระแวงรู้สึกว่า
ต้อง
ไม่ปลอดภัย
เข้ามาในเขตพื้นที่เราแล้วพบจุด คือคน